สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกคนนะคะ มาสรุปหวยกันค่ะ สรุปโค้งสุดท้ายแล้ว มา แต่แอดก็จะเล่นหวยตัวเองเลยนะ อันนี้เลขวันนะทุกคน เลขวันเสาร์ มาดูว่ามันจะเข้าไหม มาสรุปกัน อันนี้คือเป็นเลขของแอดเองนะ วิ่ง 0 จากหลายอาจารย์ที่ดูมาจะมี 6 มี 7 เด่น 6 เด่น 7 เนาะ เด่น 9 เด่น 2 นี่มาเยอะมากเลย แต่ของแอดไม่มีเลย ยิ่งสูตรนี้นะไม่มีหลัก 2 เลย มีแต่หลัก 3 กับหลัก 4 นะ ถ้าหลัก 2 ก็น่าจะ หลัก 2 อันนี้ก็ไม่มี เลยนะ เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้บนมีอยู่หลัก 2 ไง 24 26 27 ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อนะ สูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน แต่ ตัวเลขก็คล้ายๆกันนะคะ นี่ 14ก็เข้าหลายสูตร 14 ก็อยู่อันนี้ 41 มา ดูอย่าดูเยอะเลย ดูเยอะดูเยอะแล้วก็ คือ มันดูเยอะมันก็เยอะ อันนี้เข้าชนนะคะ ที่มันชนกันนะ นี่เข้าชน เข้าชนมา จะเขียนให้เลยสรุปกันเลยดีกว่าทุกคน สรุปเลขวันที่ 16นะ แต่ถ้าใครชอบ เด่น 2 ก็ไปจับเอานะคะ ไปจับหลัก 2 เอานะคะเพราะแอดเคยจับให้ไปแล้ว นะแป๊บ อันนี้สูตรนี้เข้าบนล่างแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลย เอาไว้ดูนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเลข วันเสาร์เลขกำลังวันนะคะ โอเคค่ะ แล้ว อันนี้คือ เลขที่ชน แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือบนนะคะ บนอย่างเดียว เลขบนอันนี้ สูตรนี้คือบนล่างนะคะ สูตรนี้บนล่างนะคะ บนล่าง สูตรนี้บนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียว แล้วสูตรนี้ทั้งล่างทั้งบนเหมือนกันค่ะ ล่างบนไม่มีแล้วมา เขียนต่อเลยดีกว่า บนล่าง สรุปมีอะไรมั่ง ที่แอดชอบนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านได้เลย คนไหนชอบก็ตามนะคะ ถูกไปด้วยกันนะ ถ้าวันหวยออกแล้วจะเหงา <laughs> กลับไปกลับด้วยนะ ไปกลับ <laughs> ไปกลับ กลับแล้วไปด้วย <laughs> แล้วก็ 51 ฝัน แอดซื้อลอตเตอรี่แล้ว ซื้อตัวนี้ แล้วก็ 98 ฝันว่าปิง ฝันเห็นปิงกัดขาค่ะ ปิงเกาะขา ไม่ใช่ขาสิ ขอใช้คำ ขอใส่คำภาษาอีสานด้วยค่ะ ตีนค่ะ เท้าเฮานี่แหละ สุภาพเนี่ยก็คือเท้า ก็คือกะปิงมันกัดส้นน่องค่ะ ส้นเท้าเฮานี่แหละ ฝันว่าปิงตัวหนึ่งมันกัด มันก็อาจจะมา 81 ก็ได้พี่น้อง ซื้อไปเลย 81 บอกอีสานเถาะ เด้อ นี่เลขขาน้อยเด้อ เลขขาน้อยคือ 18 ปิงมันกัดขาหนึ่งตัวก็ 18 จักละ มันสิออกบ่ออกบ่ฮู้ละ ตีไปเลย งวดที่แล้วฝันว่าเก็บปลาก็ยัง 78 มาอยู่ นี่ละ เลขหลัก 8 กับเลขหลัก 1 เด้อพี่น้องเอ้ย หลัก 1 แล้วก็หลัก 8 หวยเอาให้ 0 เอาลอง 8 เด้อ งวดก่อน 9 มาแบบใหม่อีกแล้วครับท่าน 58 58 48 38 เออ 38 นำพี่น้อง แค่นี้ละ เลขขาน้อยมีแค่นี้ละ บ่มีหลายดอก 19 19 11 เลขเจ้าของเองเด้อนี่ บ่เอาหลายดอก ก็หลายอยู่เด้ล่ะ ก็ว่าบ่หลายก็หลายอยู่เด้นี่ คัดออกมาก็หลายอยู่เด้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้โห 10 คู่เด้อพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ก็หลายเติบอยู่เด้อ ซื้อแค่นี้ละพี่น้อง นี่ละ ข้าน้อยสิซื้อแค่นี้ละ บ่ซื้อหลายดอก ก็สิเอาเลขล่างเด้อ สิให้ เดี๋ยว นี่ก็มาล่าง อาจสิมาบน ถ้าไผได้ 6 มา ถ้าได้หลัก 6 หลัก 7 มานี่ ซื้อตามนี้เด้อพี่น้องนี่ 73 74 76 77 แต่ข้าน้อยบ่ซื้อดอก <laughs> ข้าน้อยสิเล่นแต่ของข้าน้อยนี่ละ นี่เล่นตามนี้เลยเด้อพี่น้อง 07 77 นี่ ก็มีแววอยู่เด้ มีแววมาเลขเบิ้ลอยู่ 66 กับ 77 นี่ ระวังไว้ สูตรเข้าทุกสูตรแหละ เฮาก็มาจับชนกันเอา อันนี้เข้าทุกสูตรพี่น้อง บ่ได้โม้ เลขแอดซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ แอดซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ กับตัวนี้ ฝันเห็นปลิงกัดขา นี่ละ ซื้อแค่นี้ละลอตเตอรี่ อันนี้ก็บน บนอย่างเดียวนี่ จับเอาเด้อ ไผได้หลัก 7 มาก็ซื้อนำนี่ล่ะ จั่งใดก็ออกพี่น้อง บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว ออกแท้ จับ ถ้าบ่มักเลขสรุปตัวนี้นี่ แอดสรุปตามนี้แหละ จักสิออกบ่ออกบ่ฮู้ ก็สรุปเอาแต่เลขเจ้าของนี่ล่ะเด้อ แต่ถ้าพี่น้องสิไปสรุปเองก็นี่ล่ะ ซื้อตามนี้เลย ซื้อตามนี้เลยจ้า นี่ บน เลขบน อันนี้บนล่าง นี่ อันนี้บนล่างเด้อ บนล่างมันก็ตรงกันอยู่เด้พี่น้องนี่ มีบ่ 67 67 ก็มีอยู่เด้ มันสิมาอยู่บ่ 67 นี่ 67 60 60 ก็มี นี่ สูตรนี้ก็ตรงกันอยู่ คันเล่นก็เล่น คันสิเล่นก็เล่นตามนี้แหละ มันตรงกันอยู่ ไปคัดเอา หลัก 7 ก็ 73 74 76 77 อันนี้ก็ 77 ก็มีพี่น้องนี่ 77 17 97 บ่หลายดอก ก็มักหลัก 7 จั่งใดมันก็ออกนำสูตรนี่แหละ ถ้าได้เลขเด่นมาได้ 1 มาก็จับนำนี่เด้อพี่น้อง ถ้าได้ 1 มาก็เล่น 1 นำนี่แหละ อัน 1 มันก็ออกนำนี่แหละ สิบอกให้ 1 มันสิมี 14 17 แต่สูตรนี้มันก็สิมี 17 10 แต่ถ้าเป็นสูตร 25 สูตรนี้บ่มี 10 เด้อ มีอยู่ 31 14 41 มีอยู่ มันสิมีตรงกันอยู่ 11 จั่งซี้ 11 ก็ตรงกัน แต่หลักศูนย์น่ะบ่มี ก็สิเล่นหลักศูนย์ก็ 50 60 เด้อพี่น้องเอ้ย 60 10 90 นี่ล่ะ ซื้อไปเลย บ่หลาย ห้าชุด ห้าคู่เอง ห้าคู่ โอ้ย เบิ่งหลายแฮงหลายตาเนาะพี่น้องเอ้ย เล่นหลายดอก เล่นแต่เลขเจ้าของนี่ละ นี่ละเลขเจ้าของนี่ละ บ่แม่นเลขเจ้าของ สูตรเจ้าของมันได้มาหนึ่งอะนะ มันได้มาหนึ่งนี่ หนึ่ง แอดก็เลยมาจับเอา จับเอาเฉพาะหลักหนึ่งนี่ 91 11 41 51 แล้วก็ 18 นี่ละ แค่นี้ละหลักหนึ่งของแอด กับหลักแปดนำ มาฝันเห็นปิงซะแล้วบัดนี้ก็เอาหลักแปดนำ บัดนี้เล่นทั้ง เอาทั้งหลักแปดกับหลักหนึ่งเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไปเลย 10 นาทีละ มื้อนี้บ่เว้าคลิปยาวดอก เว้าหลายเมื่อย <laughs> แต่ก็มีลางสังหรณ์ว่า 77 กับ 66 อยู่เด้อพี่น้อง ถ้ามันมา มันก็อาจจะมาบนเด้อ ถ้าเลขแอดนี่ก็อาจจะมาล่างก็บ่ฮู้คือกัน แต่ในเลขกำลังวันมันบ่มี 3 กับ 4 พี่น้อง แต่ก็บ่รู้อิหยังก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามันบ่มี 3 กับ 4 ถ้าเลขมันสิมาเด้อ สิบอก กำลังวันไม่มี 3 กับ 4 นะจ๊ะ ถ้ามันจะมานะ ถ้ามันจะแหกคุกมานะ กำลังวันเด้อ ระวังให้ กำลังวันนี่ ที่มันเคยมา มันสิมานี่ล่ะ กำลังวันมันบ่ตรงแม่นบ่ นี่ล่ะเลขที่มันบ่ตรงนี่ นอกนั้นก็จับเบิ้ลได้ 77 ก็จับเบิ้ลได้ 77 พอ 7 มันมาสองตัว 66 ก็จับเบิ้ลได้พี่น้อง แต่กำลังวันนี่ล่ะ ถ้ามันสิแหกคุกมา มันสิมีอยู่แค่นี้ล่ะ เบิ่งแล้ว โอเค ซื้อตามนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อเลขออกก็จั่งว่า ก็คือสิบ่ได้ลงดอกนี่แหละ ลงโค้งสุดท้ายสรุปแล้วล่ะ สรุปแค่นี้ล่ะ สรุปที่เลขมักแม่นบ่ นี่ แอดมักนี่ แล้วก็ นี่เห็นบ่ นี่มันมีสิทธิ์สิมา มันบ่มี มันบ่ตรงกำลังวัน แต่มันก็มีแวว นี่ 91 91 มันออกข้างล่าง มันก็อาจสิขึ้นข้างบนได้พี่น้อง อย่าประมาทนี่ มันออกข้างล่าง แต่มันสามารถขึ้นข้างบนได้เด้อ สิบอกให้ ก็บ่หลายชุดดอกว่า เนาะ โอเค โอเค แค่นี้ละพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอไว้เด้อ กับสูตรนี้ กับสูตรนี้จั่งใดก็เข้า มันก็เข้าทุกงวดเด้นี่ แคปหน้าจอไว้ ไปเลือกซื้อเอา มักหลักใดก็ ถ้ามักหลัก 6 หลัก 7 ก็สูตรนี้เสียใจ สูตรนี้บ่มีหลัก 6 หลัก 7 พี่น้องนี่ สูตรนี้ยังมี อันนี้สูตรบนนี่ มีอยู่ 6 7 นี่ แคปหน้าจอ ถ้าสิเล่น นะ ก็สูตรนี้จ้ะ สูตรนี้ก็ตรงกันอยู่ มันตรงกันอยู่สองสูตรนี่ 77 นี่ 77 77 60 โอเคอยู่ อาจสิซื้อ 60 นำอยู่ดอก 90 นำอยู่ คืออยู่ โอเคจ้า แค่นี้ละ เว้าหลายก็หลายโต แอดฝากกดไลค์กดติดตามช่องพันทิพย์ Channel นี่เด้อจ้า ให้ถึงกดซับสไครบ์ถึง 1,000 เร็วๆ แน่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาลงให้อีก โอเค ส่ำนี้เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกคนถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัลที่ 1 กัน ถ้าเป็นไปได้ก็ทุกๆ คน สาธุ แล้วก็ให้ถูกหวยกันทุกๆ คนเด้อจ้า สวัสดีจ้า